สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอวิธีการตอนกิ่งฝรั่งค่ะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง มีด สอง ตะพดมะพร้าว สาม เชือกฟางค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำตะพดมะพร้าวมาชุบกับดินที่เปียกค่ะ ชุบให้ทั่วเลยค่ะ
เริ่ม
ขึ้นตัวเล็กอะไหม
ขั้นตอนที่สอง
ขึ้นแล้ว
เออแบบนั้นแหละ
นำใบไม้เอาออกจากบริเวณที่เราจะทำการตอนค่ะ
นั่นแหละไหม
ได้
ขั้นตอนต่อมานำมีดมาหั่นให้รอบๆเลยค่ะ
ไม่ยอม
แต่ไม่ต้องหั่นจนว่าตัวกิ่งไม้หักค่ะ โดยเราจะหั่นทั้งหมดสองตำแหน่งค่ะ
ประมาณนี้ อืมประมาณนี้
โดยเว้นระยะห่างไม่ต้อง
มาเอง ทำมาเลยเออ
ยาวมากค่ะ ประมาณสองข้อนิ้ว
จำไอ้ดีนี่เออรูดปนนู่นหลังกรีด อืม
ต่อมาเราจะใช้ปลายมีดค่ะ กรีด เป็นแนวตรงค่ะ จากตำแหน่งที่หนึ่งถึงตำแหน่งที่สองค่ะ ต่อมาเราก็จะค่อยๆแซะเอาเปลือกออกค่ะ
อะไรที่ตัวเด็กมันขึ้นได้ไหม
ขึ้น ก้อย
หลังจากนั้นเราก็จะใช้มีดค่ะ ขูดเนื้อเยื่อของ ลำต้นออก ขูดจนกว่าตัวลำต้นจะเป็นสีขาวไม่มีสีดำหลงเหลืออยู่ค่ะ
ใหญ่จนลงเลย แล้ว
ตัวเล็กขึ้นได้ไหม
ขึ้น
หลังจากนั้นเราก็นำตะพดมะพร้าวที่เราได้เตรียมไว้มาห่อกับตัวลำต้น
โอ้เถียไหม อันนี้
อืม
ให้รอบๆเลยค่ะ
โอ้ยตัวให้รอบเลย จับไว้ อืม อย่าบีบนั้นน้ำออกเม็ด
หลังจากนั้นเราก็ใช้เชือกฟางในการมัดให้
มัดทีนี้
ตัวตะพด
ก็โรมันเลย
ยึดติดกับตัว
เลย
ลำต้นค่ะ
มันจับแล้ว ไม่รุดไม่รุด ตึงอ่ะ
โจ ตันเจียกเลยมัน
อะ
นั่นนี่ ลงไปตายเลย
ได้แล้วไหม
อืม
ตึงรถรับตอนนึง
รับเด็กโปนจริง
ต่อมาก็นำเอาถุงพลาสติก
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ยดี
มาห่อให้
แล้วแล้วมีไอ้นี่
ไป
รอบๆ และใช้เชือกฟางในการมัด
โจ อีกอัน
แค่ไม่กี่ขั้นตอนนี้เราก็สามารถตอนกิ่งต้นไม้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาถุงพลาสติกค่ะมาห่อ ให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ใช้เชือกฟางมามัดเหมือนเดิมค่ะ